もう一度だけ自分を信じてあげたくて、駆け抜けた今までの自分も愛したくて、最後までこの手を伸ばし続けていたい。指先だけでもいい、届くまで。まっすぐ生きる君が嫌いだった羨ましさを胸に隠して時代。
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันดั้มมาสเตอร์และ
โกเซอร์จากช่อง โกเซ Channel ครับ
ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมกันดั้มโมบายนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับคลิปที่มีชื่อว่าเทคนิคการเล่นนะครับผม ก็ในวันนี้ก็ จะเป็นตัวอะไรก็ ไปรับชมในคลิปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คุณโก๊ตครับตัวที่เราจะมาสอนวันนี้เป็นตัวอะไรครับ
กันดั้ม ดับเบิลโอ ไรซันไรเซอร์ครับ หรือว่ารหัสก็คือ จี เอ็น ขีด ศูนย์ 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 หรือศูนย์สี่ตัวเลย
ความสามารถพิเศษของ Double O Sunriser อันอันที่หนึ่งผมแนะนำให้เลือกเป็นอ่าเมื่อได้รับการโจมตีหรือได้รับ damage จากการโจมตี จะเพิ่มไอเกจของ ulti เร็วขึ้น ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือเวลาเราโดนโจมตีเนี่ยไอเกจ ulti จะจะเพิ่มขึ้น ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ต้องโดน damage นะครับ อันที่อันแรกคือแนะนำให้เลือกไอเกจนะครับ อันที่สองแนะนำให้เลือกเป็นอันอ่าเป็นอันที่สองนะครับผม อันที่สองเนี่ยจะเป็นการเอ่อ ทำให้ skill รีเร็วขึ้นนะครับผม ก็คือ skill ท่าพุ่งแหละรีเร็วขึ้นนะครับ อันที่สามผมแนะนำให้เป็นอันล่างสุด ก็คือจะทำให้ ulti ของเราเนี่ย มีระยะเวลาเพิ่มขึ้น ก็คืออยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันสุดท้าย ผมแนะนำให้เลือกเป็นอันล่างสุด อันอันอันแรก ถ้าไม่อันแรกก็อันที่อันล่างสุดนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมจะเลือกอันล่างสุดดีกว่านะครับผม นะครับโอเคนะ ต่อไปการเล่นจะเป็นยังไงไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของโหมดไอ้ทดลอง skill ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งเราจะมาทำการรู้จักกับ skill ของตัว Double O Sunriser ก่อนนะครับผม skill ที่หนึ่งเมื่อเรากดเดินไปด้านหน้าจะเป็นการพุ่งต้านสถานะทำให้ไอ้การพุ่งเนี่ยจะทำให้ ต้านสถานะนะครับผม ซึ่งจะทำให้พวก skill stun อะไรต่างๆไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะครับผมเวลาคุณใช้ท่าพุ่งนะครับ ส่วนต่อไปอ่าเมื่อเดินถอยหลังจะเป็นการปามีด stun นะครับผมถ้าศัตรูติด stun ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผม ส่วนอ่าถ้าเป็นยิงก็จะเป็นการยิงปกติ แต่ถ้าเดินถอยหลังจะเป็นการยิงกระสุนกระจายนะครับผม ซึ่งเป็นอ่า skill ที่เอาไว้สำหรับแบบขัดศัตรูเวลาศัตรูจะเข้าไปประชิด ส่วนอ่า skill ไออันสุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือเป็น skill พุ่งนะครับผม ซึ่งเป็น skill dance สามารถ dance ไปได้ทั้งซ้ายและทั้งด้านขวานะครับ ซึ่งอ่าตัวของ Double O Riser ถือว่าเป็นตัวที่แบบ skill นี่แบบพร้อมเล่นแบบเอาง่ายคือเล่นได้ทั้งประชิดแล้วก็ทั้งระยะกลางแล้วก็ไกล คือผมว่าเป็นตัวดีมากเลยครับ Double O Sunriser เนี่ยครับ แล้วก็ไอความสามารถหนึ่งของ skill อ่าพุ่งนะ เมื่อเรากดเดินถอยหลัง จะเป็นการยิง beam แล้วก็ถอยหลังไปด้วยนะครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับใช่โอเคนะครับ อ่า ต่อไปเราจะมาทำการอ่า รู้จักกับอ่า เทคนิคการรู้จักกับ combo กันก่อน combo ของ Sunriser จะมีดังนี้ครับผม combo ที่หนึ่งจะเป็นการตีเป้าหมายหนึ่งครั้งแล้วกดไอ้คอม skill หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นทำการอ่า ก็คือเหมือนแบบฟาดแล้วฟันนะครับผม ซึ่งการ combo ผมแนะนำให้ตีเป้าหมายก่อนอย่างน้อย หนึ่งสองแล้วจากนั้นค่อยกด combo ครับ แล้วก็นะครับใช่ประมาณนี้นะครับ ส่วน combo ที่สอง ก็จะเป็นการอ่า ตีเป้าหมายหนึ่งครั้ง แล้วกดอ่า skill พุ่ง ซึ่งจะเป็นการตวัดศัตรูขึ้นแล้วก็ฟาดแล้วก็เอาดาบเอาดาบสับลงพื้นนะครับผม ซึ่งถือว่า damage ถือว่าใช้ได้นะครับผม สำหรับผมผมแนะนำให้ทำการเอ่อตีเป้าหมายก่อนสองครั้งหนึ่งสองแล้วกด combo นะครับแล้วก็ boost ออกมาทันทีแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของตัวของ Double O Sunriser กันก่อนนะครับ Double O Sunriser เป็นประเภทตัวที่เหมาะสำหรับการเล่นในระยะ ประชิดและก็ระยะกลางนะครับผมคือสามารถเล่นได้สองระยะประชิดกับกลางนะครับผม แต่ถ้าจะเล่นแบบจริงๆอ่ะประชิดจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผม แต่จะเล่นระยะกลางก็เล่นได้นะครับผม อ่า ต่อไปเราจะมาพูดถึงอ่าเรื่องของการอ่าเทคนิคการเล่นกันเลย Double O Sunriser จะมีเทคนิคอยู่แค่ สองรูปแบบนั่นคือการเข้าไฟระยะประชิด แล้วก็การเล่นระยะกลางแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้พูดก็คือการถอยนะครับ ซึ่งการเข้าไฟระยะประชิดเนี่ย เราจะใช้ทำการใช้ skill เนี่ย skill อ่าพุ่งนะครับผมพุ่งหลบซ้ายหลบขวาคือเพื่อเป็นการหลบการโจมตีของเป้าหมายนะครับผม นะแล้วก็ boost ไปด้วยครับผมก็หนึ่งสองแล้ว หนึ่งสองแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันประมาณนี้นะครับผม หรือถ้าหรือจะให้ boost อีกทีก็ boost ประมาณนี้ครับผมก็คือ boost boost ไปหลบซ้ายหลบขวาเข้าไปฟัน combo แล้วก็ปาตันประมาณนี้ก็ได้ครับ ก็ง่ายคืออ่าเทคนิคแรกก็คือการเข้า fight ก็เราจะทำการอ่าใช้ boost เนี่ยในการพุ่งหลบการโจมตีเป้าหมายแล้วเข้าไปถึงเป้าหมายครับผมหนึ่งสองสามกดต้านสถานะเข้าไปฟัน ประมาณนี้นะครับผมหรือถ้าเราไม่กดต้านสถานะ ในการเข้าไปฟันเราก็จะทำการอ่า boost หนึ่ง boost สอง boost สามแล้วก็เข้าไปฟัน combo ไปเลยครับ ครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เขาพุ่งเข้าไปฟันต่อเลยประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือเทคนิคการเข้า fight นะครับผม ต่อไปจะเป็นเทคนิคอ่าการเล่นระยะกลาง ระยะกลางระยะกลางก็คือเราจะไม่เข้าหาเป้าหมายนะครับผมก็คือจะรอให้เป้าหมายเข้ามาหาเรานะครับผมซึ่งการเล่นเราก็เราก็จะทำการอ่าก็คือเล่นแบบสายยิงแบบนี้สแปมการยิงเข้าไปนะครับผมยิงแล้วก็ boost หลบเอานะครับผมใช้ boost พุ่งหลบแล้วก็สแปมยิงนะครับประมาณนี้ครับผมหรือถ้าศัตรูเข้าระยะได้จังหวะ ปาตันปุ๊บแล้วเข้าไปฟันนะครับ combo หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเล่นระยะกลางก็ศัตรูเราศัตรูเข้ามาหาเราเราก็สแปมยิงยิงปกติ boost หลบซ้าย หลบขวา หลบซ้ายหลบขวาสแปมยิงปกตินะครับแล้วพอได้จังหวะแล้วก็พอได้จังหวะแล้วก็ boost พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปจากนั้นพอได้จังหวะอยู่ในระยะที่เราสามารถทำ combo ได้แล้วก็ combo ต่อเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวทำให้เห็นภาพไหมสมมติว่าอันนี้ผมเล่นระยะกลางนะผมก็จะทำการสแปมยิงนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้อาจจะใช้อ่าพุ่งหลบการโจมตีไปด้วยยิงไปเรื่อยๆพอศัตรูเข้ามาใกล้ในระยะหนึ่งที่คิดว่ามันมันเกินระยะกลางไปแล้วแล้วก็ทำการ boost เข้าไปแล้วก็ boost ไอ้ต้านสถานะเข้าไปแล้วก็ combo ต่อเลยครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นเทคนิคที่สอง ต่อไปเทคนิคสุดท้ายก็คือเทคนิคการถอย ซึ่งอันนี้ในสถานการณ์ที่คุณแบบว่าเออเราหนีไม่ได้แล้วก็คือเราต้องแบบถ้าเราไม่บวกกับมันอ่ะเราก็เราก็จะตายอย่างนี้ก็คือโดนเขา combo ตายเนี่ยซึ่งการเล่นเราก็จะทำการอ่าก็คือง่ายคือเข้าไปหาจังหวะช่องโหว่ดีฟันแล้วก็แล้วก็ถอยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คืออ่าเราจะทำการอ่าสมมติว่าไอ้หนีไม่ได้แล้วกดโล่ปุ๊บถ้ามันไม่โดนแล้วทำการฟันหนึ่งสองแล้วก็ปาตัน แล้วก็ถอยแล้วก็ยิงรถยิงถอยแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆก็คือถ้าเราแบบว่า พี พี หนีไม่ได้ ก็คือเราเราแบบว่าเอ้ยเราต้องหนีแล้วเพราะว่าเราสู้ไม่ไหวเนี่ย เราทำการเข้าไปตีเป้าหมายก่อนหนึ่งสองแล้วปาตันแล้วก็ยิง skill ถอยอ่าแบบนี้เป็นต้น ครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดูใหม่รอบสุดท้ายนะครับผมเทคนิคอ่าการถอยนะก็คือเราหนีไม่ได้แล้วเราก็จะเข้าไปฟันก่อนเป้าหมายหนึ่งสองปาตันยิงล้นถอยอ่ายิงถอยแบบนี้อ่าเป็นต้นนะครับผม ซึ่งเทคนิคการเล่นของ Double O Raiser ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนั่นก็คืออ่าตัว Double O Raiser อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถเล่นได้สองรูปแบบก็คือระยะประชิดแล้วก็ระยะกลางแต่ว่าถ้าจะเล่นให้มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือต้องเป็นระยะประชิด นะครับผม แล้วก็การถอยอย่างที่บอกว่าตัว Double O Raiser เนี่ยจะมีการยิงถอยซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้แบบแบบว่าเราแบบเข้าไป combo ปาตันปุ๊บเรายิงถอยทันทีแบบถอยเป้าหมายแบบนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งถือว่าทำ damage ได้ดีด้วย นะครับผมผมบอกเลยว่าตัว Double Raiser นี่เป็นตัวที่ดีนะครับผมซึ่งรหัสหลักผมคงไม่อยากได้เหมือนกันนะนะครับผมใช่โอเคนะ ต่อไปเดี๋ยวการเล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ อ่า let's go นะครับ
โนเนมแล้วกัน
เฮียให้กูโอ้โหให้กูสู้คอนต้าเอ้ยคอนต้ากูเก็บคอนต้าเอง
ทางเดียวกัน ซันไลเซอร์โกงโอควันใต้นะเอาตามนี้
เนี่ยคอนต้ามันโกงขวาเฮีย เอาจริงๆแม่งกูว่าไอ้ดับเบิลโอไอ้นั่นโหดกว่าคอนต้าอีกนะในเกมนี้กูรู้สึกคอนต้าแม่งมันดูง่ายมันดูไม่ค่อยมัน มันก็เก่งอยู่หรอกแต่มันไม่สู้ไอ้ตัวไอ้นี่หรอเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมัน
ความ เป็นควันใต้
มันเปิดทางซ้ำแล้วมันเปิดทางซ้ำแล้วการโจมตี
ไผ่มันเป็นควัน
warp ตลอด warp warp ทะลุตัวไงกายภาพอะไรต่าง warp หมดแต่ทางแต่ของคอนต้ามันไม่ warp ไง
ไม่ไผ่คืออันนี้มันลากไม่เอาจริงเลยถ้าลากเอาจริงอ่ะมันจะทำได้เหมือนดับเบิลโอเซเว่นซอสเลยเว้ย
มาเลย กูสู้เองกูรู้กูสู้หมดกูเจอใครกูสู้อย่างเงี้ย มาดิสัตว์มา เหี้ยเอ้ยหายแล้ว เหี้ยเอ้ยลืมไปเลยอ้าวอย่านะอย่าไปนะ ต้องถอยแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้ยโดนตัน
กูโดน ยี่กูโดน
ปาตันแล้ว ยิงถอยยิงถอยปิ้ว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 
โอ้ยเชี่ยแม่งโดนตัน
ถอยถอยเอ้ยโดนโดนโอ้ยโอ้โหโดนโดนระเบิดคอนต้าคอนต้าสวยระเบิดมึงลงพอดีเลย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไผ่เดี๋ยวกูเล่นโนเนมเองไอ้เหี้ยเดสตินี่
กูเข้ามาอันนี้เราเข้ามาตันละ อย่าแล้ว อะไรเดตีนี่แล้วทำไมกูเปิดทานซ้ำแล้วมาดิ
ปาด
ไอ้กดกู
ปาด
ไอ้เหี้ยมึงอย่าอย่าปาดตรงนี้กดมันทำให้ skill กูรีเร็ว
ปาดทิ้งโอ้ยไอ้เหี้ยโดน
นี่แน่ปาดมือโดนมึงด้วย ขอขอขอ อืม
เฮ้ยดับเบิลโอดับเบิลเอสดับเบิลเอส ฉีดเลยไอ้เหี้ยแม่งกดโล่ไม่ทันแตก
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว โดนลุม นี่แน่ โดนลุมแล้วอ่ะอย่าแล้วกูโดนลุมแน่เลยโอ้โดนละโดนละ ยิงถอยยิงถอยยิงถอย กระสุนกระจาย อย่ากูโดนแล้วเนี่ย อืม เออกูตาย โอ้ถอยมาก่อน ระวังระวัง สวยกูเข้ามาปิดแล้ว เปิดโหมด
โอ้ยเชี่ยแม่ง แหละ
อย่าแล้วโดนแล้วอุ้ยอือ ถอยละถอยละเดี๋ยวกูไปเอาตัวนั้นเอง ลูกซองเหรอลูกซองเหรอฮะลูกซองเหรอฮะแล้วไงลูกซองแล้วทำไมอ่ะอืม
โอเค
ฝีมือกูกับมึงใครต่างกัน
โอ้ย
เข้าได้ยับไปชิดได้บูทหมด บูทหมดแล้วไงปิดฉากเลยนี่แน่
แตก
อืมดับโอไลเซอร์ โทษทีวะนะ จี พี กันดั้มแข็งแกร่งกว่า อ้าว
หนึ่ง
เอ็ม วี พี เอกโดน โอ้โดนแย่ง เอ็ม วี พี อู้ดูดิอู้โดนแย่ง เอ็ม วีพี
ปาด
อู้
ปาด
ไปกันเถอะพวกเรา ไปเถอะ ดับเบิลโอไลเอ่อ ดับเบิลโออะไรนะ
โอสกาย
เอาเลย กูขอไอ้นี่กันละไอ้โอ้โหใครสัตว์อะไรใครสกัดเราลุงวะ ไปเลยคอมโบ
แม่ง
ไหวไหมไหวไหม
แม่งเจ๋ง
มาเลยอะไรลุกขึ้นมาดิ ลุกลุกขึ้นมาดิโอ้โห แค่ฝีมือเราก็ต่างกันแล้วไอ้น้องจริงนะฝีมือเราก็ต่างกันแล้วอ่ะโอ้โห
เนี่ยแม่งมีดิแม่งมาแม่งมาเก่งกว่าตอนกูพูดหมดไอ้เนี่ย โอ้โห
แค่แล้วบุกหมดวะ
เอาจริงไอ้ไอ้ท่าพุ่งชนไอ้ท่าพุ่งชนไอ้ฮอตดับเบิลโอสกายอ่ะกูว่ามันควรทำลายเกราะได้อะ
เฮ้ยแย่แล้วอืมดีนะที่ตัวนี้มันมีข้อดีกันเนี่ย การเขาโอเคเดี๋ยวกูเอาไอ้ไอ้นี่ เดี๋ยวไม่เอ้ยไม่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ใช่ถอยก่อนก็ก็มันเอาแค่มึงคนเดียว
แม่งกระไกล ปาดแล้ววะ
เฮ้ยมันจะโดนกูมันจะโดนกู โอเคมึงคนเดียวจริงด้วยเหรอ
โอ้
อย่าแล้ว
โอ้โห
อย่าแล้วกูโดนกูโดน
โอ้โห
อ่านซ้ำ เอ้ย เดี๋ยวนี่แน่ ป่าซับไม่มีอะไรโจมตีกูเข้าแล้ว อันนี้เดี๋ยวนี้ นี่แน่เอ้ยตั้งกับว่าทันเหรอขอโทษทีว่ะน้อง นี่แน่
ไอ้นิว
ไอ้โค้ดเอาให้นิ้วไป
ทำลายก่อนสวย
ตันตันไปโดนมาเอ้ยชิบหายแล้วบูทหมด กดบูทหมด ขอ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 ปีขอปีชากด ไอ้กดยาวยายาสกิลมึงมาโดนกู ปาตันสวย อ้า
ระวัง
ว เออ เออโดนสับ
อ๋อมึงโดนสับกูยิงเก่งก่อนแล้ว
โอเค เรียบร้อยกูไม่ได้ เอ็ม วี พี
กูยืนเว้ยกับมั่วแล้ว
โค้ดรอบนี้ไม่แบนนะเว้ย มันจะแบนเหรอ ห้ามแบนห้ามแบนเนี่ย โค้ดโค้ด มึงเคยได้ยินคำว่าอ่าฉันคือ
ฉันคือกันดั้ม ฉันคือกันดั้ม ใช่แล้ว ฉันคือพวกเราทุกคนคือกัน
กันดั้ม ฉันคือกันดั้มฉันคือกันดั้ม ฉันคือกันดั้ม เข้าใจไหมเนี่ย ฉันคือกันดั้มอ่ะอืม ก็กูไอ้ฉันคือกันดั้ม
กันดั้มแล้วไง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ มาเหอะไอ้เหี้ยมาดับเบิลโออ่ะอืมคิดว่ามันจะสู้ซันไรเซอร์ได้เหรอ ไอ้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 ตัวไอ้ไอ้ตัวประกอบ
ไอ้กูติด กูติด fast full weapon มาเลยนะเฮ้ย heavy weapon system เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอซันไรเซอร์กูเข้าไปปาดอ่ะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงรู้ไอ้เหี้ยมึงรู้มึงดูถูกซันไรเซอร์เกินไปแล้ว มึงรู้ไหมว่าแม้แต่เซสนะยังบอกว่าซันไรเซอร์เป็นแบบเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ
ขอให้ นั่นคำพูดกูไอ้เหี้ยไผ่นั่นคำพูดกูที่กูพูด
เข้ามาดิกดเข้ามา ฉันคือกันดั้ม
เอาจริงไอ้เซ็ต
โอ้โหชิบหายแล้ว เข้าเลยเข้าเร็วนี่ร่างนี้แหละโคตรชอบจริง ถอยยิงยิงถอยถอยถอยปิ้วปิ้วปิ้วเหี้ยโอ้ เจ็บว่ะ นี่เนี่ยไอ้โหเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนกูแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปเลย
เข้าระยะประชิดโอ้โดนตันโอ้โอ้รีชีด ปาตัน ปิ้ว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  นี่แหละเขาชอบจริงตัวเนี้ยอยากได้ในรหัสหลักว่ะเฮ้ยแต่รหัสหลักไม่มีอ่ะ ถูตามสถานะเอาไง อย่าแล้วไอ้ป้องกันไม่ทันโอ้โหโอ้โหโดนสวนอืม มึงรู้อะไรไหม เซสนะเคยกล่าวไว้ว่าการเข้าที่แท้จริงต้องเป็นอย่างนี้อ่ะกดรู้จักเซสนะไหมไอ้หนู อยู่เนาะอยู่เนาะ ฐานซ้ำ ปาดแม่งเลย ฐานซ้ำ นี่แน่นี่แน่ นี่แหละนี่แหละโอ้โหแย่แล้ว นี่แน่ เฮ้ยแล้วบูทหมดบูทหมด สวยพี่สวยโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับ ครับก็เมื่อกี้ก็ได้ทำการแบตหมดเป็นที่เรียบร้อยแบตหมดนะครับดูสิครับสภาพโอ้โหแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่งเสียบชาร์จเมื่อกี้เลยขึ้นสองนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปเทคนิคในวันนี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผมคุณโก๊ตอยากจะให้ความรู้อะไรเกี่ยวกับ Double O อ่า Double O อะไรนะ
ซันไรเซอร์
Sunriser อ่าคุณก็อยากให้ความรู้อะไรเกี่ยวกับ Double O Sunriser ก่อนที่จะปิดคลิปไหมครับ อ่า
อืม โอซันไรเซอร์ เป็นตัวที่เข้าประชิดได้ง่าย ต่อสู้ต่อสู้ได้ทุกสถานการณ์ แถมมี ulti ulti ที่สามารถกันอาวุธระยะไกลทุกชนิดได้
อ่ะประเภทไปชิดด้วย
เอาไว้แก้ทางกับพวกตัวสาย funnel อย่างเช่นพวกนิว นิวไรฟรีดอมได้
อืมใช่ อ่าแต่ทานซ้ำเอ้ยลืมบอกทานซ้ำมันกันระยะประชิดได้ด้วยนะพวก skill ระยะประชิดแบบนี้กันได้ แต่กันไอ้พวกระเบิดไม่ได้ไอ้พวกระเบิดพื้นอ่ะกันไม่ได้อ่ะทานซ้ำ
เรียบีมทั้งหมด
อ่าใช่ไอ้พวกโดนฟันพวกอาวุธกายภาพโดนตีระยะประชิดกันได้กันได้หมดเลย ใช่อ่ะเอาเดี๋ยวเป็นว่าเอาเป็นประวัติดีกว่าอ่ะคุณรถให้ประวัติไอ้ Double O ซันไรเซอร์ดีกว่า ไปจะได้ง่าย
โอซันไรปรากฏตัวใน Gundam ดับเบิลโอ วี ซึ่งเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ในอนิเมะจริง ส่วนสาเหตุว่าทำไมซันไรเซอร์ถึงไม่ได้ใช้แทนที่แทนที่จะเป็นโอไรเซอร์ เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าตามเนื้อเรื่องแล้วตัวละครอย่างซากิคอสโลคนขับเอ่อเครื่องบินอย่างโอไรเซอร์นั้นไม่ต้องการที่จะฆ่าใคร ก็เลยตัดอาวุธส่วนใหญ่ของซันไรเซอร์และกลายมาเป็น ดับเบิลโอ กลายเป็นโอไรเซอร์แทน ซึ่งแน่นอนว่าซึ่งแน่นอนว่าเซซึนะถ้าเซซึนะคนขับดับเบิลโอกันดั้มนั้นได้ใส่ ซันไรเซอร์เข้าไป บอกเลยว่ารีวองอัลมาร์เป็นผุยผงแน่
มันโหดขนาดนั้นหรือไงวะ
ก็เอาไว้แก้ทางก็เอาไว้แก้ทางตัวอย่างรีวองกันดั้มไว้ดีเลยแถมเป็นตัวที่อาวุธจัดเต็ม
อืม อย่างนี้นี่เอง ก็ตามนั้นแหละอ่ะ ก็ มีอะไรก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ค่อยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ เอ่อคุณก๊อตไอ้ก๊อตก๊อตก๊อตไอ้ก่อนไปก่อนไปกูกูว่ากูอยากจะแก้มือไอ้เชี่ยเมื่อกี้เน็ตหลุด โอเคปั๊บปั๊บปั๊บ